สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยอยู่กับเจ้า Everest นะคะ Titanium Plus ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปขับ 2 ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดนะคะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นแบบ 2.0 เทอร์โบคู่ค่ะ แรงม้า 210 แรงบิด 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ก็ตัวรถนะคะ ราคาจะจำหน่าย 1,767,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องพลอยจะพาชมนะคะทั้งคันรถกันค่ะ มาดูเลยนะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus นะคะ ก็จะเน้นนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ จะให้ความหรูหรานะคะ มาจากโรงงานเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ หูกระจกมือเปิดนะคะ แล้วก็ตัวแม็กค่ะ นี่มาดูกันเลย กระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นสีโครเมียมสีเงินนะ อย่างที่น้องพลอยบอกไปนะคะ ก็จะเป็นรวงผึ้งนะคะรวงผึ้งด้านในก็จะตัดเป็นสีกาไฟนั่นเองจะเป็นเทาดำนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ฟอร์ดอยู่ทางด้านตรงกลางตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้ด้วยนะคะ กล้องด้านหน้าจะอยู่ที่ใต้โลโก้ฟอร์ดแบบนี้เลยสำหรับไฟหน้านะคะคันนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ LED มาพร้อม Daylight ที่เป็น C-clamp สวยๆ มาให้แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์หน้าท้ายมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วย ทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของห่วงลากจูงนะคะ ห่วงลากจูงจะติดกับแชสซีเลยนะคะ จะมีทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะ มาดูด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ ที่มาจากโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าตัวรถเป็นสีขาว คิ้วล้อก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ มาแบบนี้เลยสำหรับแม็กยางคันนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบ 20 นะคะ สเปคยางค่ะ จะอยู่ที่ 255/55 นั่นเองค่ะสำหรับแม็กนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีเงินตัดขอบด้วยสีกาไฟเทาดำแบบนี้นั่นเองค่ะ สำหรับเอเวอเรสต์นะคะจะเป็นรถยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะอันนี้ก็จะมีราวหลังคามาจากโรงงานนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ หูกระจกนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องทางด้านข้าง แล้วก็จะมีเจ้า blind spot นะคะสำหรับ blind spot นะคะนี่ของเขาจะจับสัญญาณนะคะ ทางด้านไฟทางด้านท้ายนะคะ ถ้ามีรถอยู่ทางด้านท้ายเข้ามานะ ก็จะมีไฟขึ้นที่หูกระจก เวลาเราเปลี่ยนเลนนะคะ ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของมือเปิดนะคะจะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ คือสามารถสอดมือนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกรถได้เลย หรือว่าเป็นทัชนะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถ อันนี้จะได้ทางประตูคู่หน้าเลย นะคะ นี่ของเราไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยนะ ใช้งานสะดวกสบายมาก ในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะไม่ใช่แหนบนะ ตัวนี้จะเป็นคอยสปริงกับวัดลิงนะคะ ก็ให้ความนะคะนุ่มนวลกว่านั่นเอง ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายนะคะมาจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายแบบ signature ค่ะ จะเป็นขีดๆสวยๆมาให้แบบนี้เลย ทางด้านในนะคะ ตัวคาดท้ายนะจะมีคำว่า Everest นะคะ ที่เป็นสีเงินนะคะ สีโครเมียมแบบนี้มาให้เลยนี่ค่ะ จะมีกล้องทางด้านหลังอยู่ทางด้านนี้นะคะ มีอะคริลิก Titanium Plus นะคะ บอกรุ่นของเขานะคะ นี่มีไฟนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ค่ะ แล้วก็กล้องทางด้านนี้เลยสำหรับฝาท้ายนะคะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเปิดแบบไฟฟ้านะคะ นี่ไฟสวยมากนะทุกคนนี่เลย นี่นะคะ ก็สำหรับฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดได้หลายวิธีเลยนะ กดปุ่มเปิดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลย หรือว่ากดกุญแจรีโมทนะคะ2ที่แล้วก็จะมีทางด้านในคอนโซลด้วย ในส่วนของแถว3นะคะ เราสามารถพับเรียบไปได้แบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้เขาพับเรียบอยู่แล้วนะ ก็วิธีการปรับเบาะแถว3นะคะ นี่ก็จะใช้วิธีการแค่กดปุ่มนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะ ก็ของเขาจะแบ่งนะคะ เป็นซ้ายกับขวาแบบนี้เลย แค่กดปุ่มแบบนี้นะคะ นี่เลยเบาะขึ้นลงให้เลยนะ ทางด้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกแบบว่า ล้อที่เปิดล็อกยางอะไหล่นะคะ หรือว่าแม่แรงต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ถ้าไขนะคะ ในส่วนล้อยางอะไหล่นะคะ ต้องมาไขข้างในตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะขโมยได้ยากขึ้นนะ แล้วก็ทางด้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เกี่ยวให้นะคะ ถึง4มุมเลยเผื่อลูกค้าขนสัมภาระทางด้านท้ายนะคะ ก็สามารถเอาตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเกี่ยวได้เลย นี่หรือว่าเกี่ยวนะคะ เป็นกระเป๋าทางด้านนี้ก็ได้เหมือนกัน จะมีที่เสียบอะแดปเตอร์ให้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ทางช่องทางด้านนั้นนะคะ นี่ ที่เสียบไฟค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวน้องพลอยลองพับเบาะทางด้านแถว2ให้ดูนะว่าพอพับเบาะแถว2กับแถว3อะค่ะ จะเรียบขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ นี่เลย ก็เบาะทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถพับเรียบได้เหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเรียบไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะ จะมีมูนรูฟด้วยนะ เดี๋ยวน้องพลอยเปิดให้ดูนะคะ ตอนอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ในส่วนของฝาท้ายคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบนะคะ ความปลอดภัยมีกันหนีบให้ด้วยนะคะ นี่เลย โดนเบาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะ เปิดกลับขึ้นไปนะคะ แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูแถว2กันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ สำหรับเบาะแถว2นะคะ ก็จะปรับนะคะติดกันนะเป็น1ที่นั่งกับ2ที่นั่งนะคะนี่สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังเอนเบาะพับเบาะได้เลย วิธีการเลื่อนหน้าถอยหลังของเขาจะมีสลักอยู่ทางด้านใต้นะคะเรายกสลักขึ้นแล้วก็เลื่อนเบาะหน้าหลังได้แบบนี้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าจะเอนเบาะนะคะ ก็สามารถทำได้2วิธีนะคือทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนี้นั่นเอง ก็จะยกขึ้นนะคะ แล้วก็ดันแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะปรับนะคะ ยกสลักทางด้านนี้นะคะ นี่แบบนี้ได้ แล้วก็วิธีพับเรียบนะคะ เรายกสลักตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็จะพับเรียบได้แบบนี้นั่นเอง ในส่วนของการขึ้นเบาะแถว3นะคะ จะเป็นวิธีการดึงสลักทางด้านบนนี้นะคะ นี่ค่ะ ดันไปข้างหน้านะคะ ก็จะสามารถขึ้นนะคะ ทางด้านแถว3ได้นั่นเองค่ะ ก็แอร์นะคะจะมีทางด้านหน้านะคะ แถว 2 แล้วก็แถว 3 นะคะ มาให้ครบหมดเลย ก็จะมีการปรับลมแอร์นะคะ ที่ทางด้านนี้ได้นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นการปรับลมนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิค่ะจะเชื่อมกับทางฝั่งคนขับ ส่วนทางด้านหน้าจะแยกอิสระซ้ายขวานะคะ อันนี้ก็จะมีที่เสียบ USB Type A Type C ให้ มาพร้อมกับปลั๊กนะคะ 3 ตาแบบนี้ให้เลย สำหรับตัวเบาะนะคะจะมีจุดยึดคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ ISOFIX นะคะ ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีน้องเล็กนะคะ ก็สามารถใช้งานนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายเลย นี่นะคะ ก็จะมีให้นะคะนี่เลย ISOFIX นะคะ ที่เสียบคาร์ซีทเดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูด้านหน้ากันต่อนะคะสำหรับเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ พร้อมลายสวยๆแบบนี้มาให้เลย เบาะคู่หน้าทั้งสองเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เราสามารถเลื่อนหน้านะคะ ถอยหลังนะคะ ยกเบาะขึ้นนะคะ แล้วก็ลงแบบนี้ได้ เอนเบาะได้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะดันหลังทางด้านนี้ขึ้นมาได้ด้วย จะมีปุ่มกลมๆนะคะ เราสามารถกดหน้ากับหลังอย่างนี้ได้เลย นี่นะคะ นี่ก็จะมีที่ดันหลังทางด้านนี้ให้นะสำหรับน้องพลอยนะ ชอบแบบว่าเอาหมอนวางที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดันหลังไว้แต่ตัวเนี้ยจะมีที่ดันหลังให้นะคะ ไม่ต้องใช้เลยใช้งานสะดวกสบายมาก เรามาถึงนะคะที่น้องพลอยบอกไว้นะ เปิดมูนรูฟนะคะ ก็จะอยู่ที่ทางด้านบนนี้นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับแผงไฟทางด้านบนนะคะนี่ก็จะเป็นไฟทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวานะคะอันนี้คือเปิดทั้งคันนะคะ หรือว่าอันนี้ก็จะกดนะคะเวลาเราเปิดประตูจะให้ไฟทั้งคันเปิดไหมนะคะ ในส่วนของการเปิดมูนรูฟนะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเปิดกระจกนะคะ แล้วก็ขีดๆจะเป็นม่านนี่ค่ะ ก็จะเปิดเป็น2 step นะคะ นี่ได้เลย นี่ กด1ครั้งนะคะ ของมันก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ กดอีก1ครั้งนะคะ นี่เปิดสุดให้แบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็การเปิดกระจกก็มี2 step เช่นเดียวกันนะคะ กดถอยหลัง นี่กดปุ่มถอยหลังนะคะ แบบนี้เลย ก็จะหยุดนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะไปอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ ในส่วนของการปิดนะคะ ก็เดิน ก็กดนะคะมาข้างหน้าได้เลย จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเรากดนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ที่ไปทางด้านหน้านะคะ นี่ก็จะมีแง้มลมนะคะ ระบายอากาศแบบนี้ให้ด้วยนี่ค่ะ แล้วก็กดข้างหน้าปิดอีกทีหนึ่งได้เลย โอเค แล้วก็กดปิดม่านนะคะ เป็น2 step เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่ต้องกดปุ่มค้างนะคะ แค่กด1ครั้งก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งปิดแบบนี้ได้เลย โอเค มาดูนะคะในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ ทางด้านหน้ากันนะ สำหรับนะคะทางด้านคอนโซลนะคะอันนี้ก็จะมีช่องแบบเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ช่องใส่ของนะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ทั้งสองด้านเลยทางด้านฝั่งคนขับก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีไฟ ambient light นะคะ ที่เป็นสีฟ้ามาให้นะคะ รอบๆคอนโซลเลย สามารถปรับความเข้มได้ด้วยนะคะ สำหรับทางด้านจอกลางนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นจอสีสัมผัสนะคะขนาด 12 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆแบบ iPad แบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อนะคะในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ เปิดแมปในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลย ทางด้านล่างจอลงมานะคะจะมี Wireless Charger มาให้เนี่ยค่ะก็วางชาร์จได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบสาย ก็จะมีที่เสียบนะคะ ทางด้านข้างเพิ่มเติมนะคะ เป็น USB Type A Type C นั่นเองค่ะ ส่วนของหัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์นะคะ อัตโนมัติแบบ 10 สปีดมาให้เลยนะคะ แล้วก็มีนะคะในส่วนของเบรกมือที่เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการนะคะปรับโหมดการขับขี่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มีลมนะคะการพลิกคว่ำให้ด้วย ของตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ ก็จะมีสลักทางด้านนี้นะคะ กดลงลงขึ้น ดึงเข้าถอยออกได้แบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันนะคะทางด้านขวานะคะ3ขีดเมนูขึ้นลงที่โอเคนะคะ กดเข้าเมนูแล้วก็ย้อนกลับที่ปุ่มนี้ จะมีนะคะในส่วนของการเลื่อนเพลงนะคะ วางสายแล้วก็รับสายที่ปุ่มโอเคนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะจะมีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ด้วยสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้สามารถเซตค่าความเร็วในการขับขี่ได้นะคะ คันนี้ชะลอตามคันหน้าให้นะคะ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย สมมติว่าเรานะคะเซตคันนี้อยู่ที่ 80 นะคะ มีรถเข้ามาด้านหน้าเรานะคะขับ 60 คันนี้ก็ชะลอให้หมดรถขับให้เองนะคะ เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลย ก็แล้วก็สามารถเซตนะคะการรักษาระยะห่างกับคันหน้าได้ด้วย จะมีทั้งหมดนะคะ4ขีด1ขีดนะคะ จะเหมือนกับว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเรา 1 คัน ก็สามารถตั้งเซตค่าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Lane Keeping นะคะ ถ้ารถเราออกนอกเลนนะคะ โดยไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยจะหักกลับเข้ามาให้นิดนึงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะเจ้ารถนะคะ Everest Titanium Plus นะคะขับ 2 คันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ย 0% อยู่ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย